จะเป็น รุ่นที่ไม่มีแบตนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับแล้วก็จะมีหู สำหรับเราไปติดเพื่อห้อยกับเข็มขัดนะครับ แล้วก็ใบรับประกันครับ ก็จะมีตัวเครื่องครับ แล้วก็ จะมีลูกบล็อกอีกสามเบอร์นะครับผม นี่จะเป็นเบอร์สิบเก้าครับ เบอร์สิบเจ็ด แล้วก็เบอร์ ยี่สิบเอ็ดครับผม แล้วก็ เป็นกระเป๋าสำหรับใส่นะครับ คีย์บอร์ดนะครับ ตัวที่ดูรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ก็คือจะหัวจะเป็นหัวหนึ่งทับสองนะครับ จะใช้แบบเป็นวงแหวนแบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นปรับซ้ายขวา แล้วก็นี่จะเป็นปุ่ม นี่นะครับ สามารถปรับความเร็วตามแรงกดได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโหมดการใช้งาน โหมดตัวนี้นะครับ จะสามารถควบคุมได้เฉพาะ หมุนเข้าเท่านั้นนะครับผม หมุนออกจะไม่สามารถควบคุมได้ ก็จะมีโหมด High กับโหมด Low นะครับ ตัวเครื่องครับ ก็จะเป็นสีเหลืองตัดกับดำนะครับ ตรงสีดำนี่ก็จะเป็นเป็นยางๆนะครับ ข้างหลังจะเขียนเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่แบตดูครับ นี้จะใช้โหมดหมุนเข้า พอใช้โหมดหมุนเข้าไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับผม แต่เราลองกด แบบเต็มเลยนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นลองฟังเสียงนะครับ มันจะเป็นโหมด โหมด low นะครับผม มันจะเป็นเสียงในโหมด high สังเกตว่า เสียงจะแรงขึ้นนะครับผม